หลังจากกลุ่มพรานเขียวกลับมาพร้อมกับเกวียนที่เต็มไปด้วยสิ่งของ หมู่บ้านหนองใหญ่ก็กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านต่างมีความสุขที่ได้สิ่งของจำเป็นมาใช้สอย ป่ารอบๆหมู่บ้านยังคงอุดมสมบูรณ์เหมือนเช่นเคย ผืนป่าแห่งนี้เป็นแหล่งอาหารที่ไม่มีวันหมด ชาวบ้านมักจะไปเก็บพืชป่านานาชนิดมาประกอบอาหาร ทั้งผักหวานป่าที่มีรสหวานกรอบ ยอดหวายที่มีรสขมเล็กน้อย แต่เป็นยาบำรุง และหน่อไม้ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในฤดูฝน นอกจากนี้ยังมีเห็ดต่างๆ ที่ชาวบ้านรู้จักกันอย่างดีทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนมีความสุขและอิ่มหนำสำราญ การเลี้ยงวัวของชาวบ้านยังคงเป็นไปตามปกติ วัวแต่ละตัวถูกดูแลอย่างดี จนเติบโตแข็งแรงและให้ลูกหลานเพิ่มขึ้นทุกปี จนกระทั่งหลายวันผ่านไป พรานเขียวนั่งล้อมวงกับลูกน้องทั้ง4คน เพื่อพูดคุยเรื่องการเดินทางครั้งใหม่ไปยังหมู่บ้านโคกใหญ่ ข้าได้คุยกับพ่อค้าที่หมู่บ้านห้วยเย็นแล้ว หมู่บ้านโคกใหญ่ให้ราคาวัวดีกว่า แถมเส้นทางก็ไม่ได้ผ่านป่าทึบที่เราเจอผีกองกอยด้วย พรานเขียวเปิดประเด็น แต่ไอ้ก่ำกับไอ้ยอดกลับนั่งเงียบด้วยสีหน้าที่ไม่สบายใจ พี่เขียว ผมกับไอ้ยอดไม่ไปได้ไหม ไอ้กำเอ่ยขึ้นอย่างไม่มั่นใจ ผมยังไม่หายกลัวเลย ไอ้ยอดเสริมขึ้น พรานเขียวรู้ดีถึงความรู้สึกของพวกเขา เขาจึงค่อยๆพูดปลอบใจ ข้ารู้ว่าพวกเอ็งกลัว แต่พวกเราต้องช่วยชาวบ้านนะ และข้าก็รับรองว่าเส้นทางนี้จะปลอดภัยกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน พรานเขียวใช้เหตุผลและความกล้าหาญของเขาปลุกใจลูกน้องทั้งสองคน จนในที่สุดพวกเขาก็ยอมตกลงที่จะร่วมเดินทางด้วยในครั้งนี้ วันต่อมาพรานเขียวและลูกน้องรับวัวจากชาวบ้าน บางคนกล้าที่จะให้ถึง2ตัว แต่บางคนก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยจึงให้เพียงตัวเดียว จนในที่สุด พวกเขาก็รวบรวมวัวได้ทั้งหมด 27 ตัว แล้วนำมาผูกรวมกันไว้ที่หน้าบ้านของพรานเขียว ในวันต่อมา พวกเขาจัดการเตรียมข้าวของจำเป็นสำหรับการเดินทางอย่างเป็นระเบียบ พวกเขาเลือกใช้เกวียนเพียงเล่มเดียว และให้วัว2ตัวลากเพื่อที่จะได้เดินทางได้คล่องตัวยิ่งขึ้น ทุกคนต่างเตรียมอาวุธคู่กายให้พร้อมสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ รุ่งเช้าของวันใหม่ พรานเขียวทำพิธีตามความเชื่อก่อนออกเดินทาง เขาใช้ใบตองทำเป็นกระทงเล็กๆ ใส่เครื่องเซ่นไหว้บูชาเจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อขอให้คุ้มครองและให้การเดินทางในครั้งนี้ปลอดภัย หลังจากทำพิธีเสร็จ ทุกคนก็เริ่มออกเดินทางทันที พวกเขานำวัวไป 30 ตัว ซึ่งเป็นวัว 27 ตัวที่ได้จากชาวบ้าน และอีก 3 ตัวที่ชาวบ้านมอบให้เป็นน้ำใจ ซึ่งจาก 4 ตัวที่ได้มา พรานเขียวตัดสินใจนำไปด้วย 3 ตัว แล้วปล่อยวัวตัวที่ 4 ที่เหลือกลับไปที่หมู่บ้าน เมื่อจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อย พรานเขียวและลูกน้องก็เริ่มต้อนฝูงวัวเดินตามหลังเกวียนเข้าสู่ป่าลึกในทันที เส้นทางใหม่นี้แตกต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้สูงใหญ่เสียดฟ้า จนแสงแดดส่องลงมาได้เพียงรำไร บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกร้องและเสียงสัตว์ป่าเป็นระยะระยะ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้ แต่การเดินทางก็ยังคงยากลำบาก เพราะพื้นดินยังคงเปียกแฉะและเต็มไปด้วยโคลนจากการที่ฝนตกหนักเมื่อคืน พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตะวันเริ่มลับขอบฟ้า พรานเขียวจึงหาที่พักที่เป็นที่โล่งเล็กน้อยเพื่อตั้งแคมป์ ทุกคนต่างแยกย้ายกันทำหน้าที่อย่างคล่องตัว ไอเสือกับไอยอดพาฝูงวัวไปกินหญ้าใกล้แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนไอมีกับไอ้ก่ำไปตักน้ำจากลำธารใสสะอาดที่ผุดขึ้นมาจากรากต้นไม้ใหญ่ น้ำในป่าแห่งนี้มีอยู่มากมาย เป็นน้ำที่บริสุทธิ์และใสสะอาดจนสามารถดื่มกินได้โดยไม่ต้องต้ม เมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็กลับมานั่งล้อมวงกินข้าว พร้อมพูดคุยกันอย่างออกรสก่อนที่ความมืดจะเข้ามาเยือนป่าอย่างเต็มตัว
รุ่งเช้าของวันที่สองของการเดินทางมาถึงพร้อมกับบรรยากาศที่สดชื่น หมอกจางๆลอยปกคลุมผืนป่าราวกับผ้าห่มสีขาว เสียงนกร้องดังสนั่นเป็นการปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาทำธุระส่วนตัว พรานเขียวและลูกน้องกำลังเตรียมตัวออกเดินทางต่อ ทันใดนั้น ปัง เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ทุกคนรู้ทันทีว่าเป็นเสียงปืนของไอ้ก่ำที่เดินเข้าไปในป่ารก เพียงครู่เดียว ไอ้ก่ำก็เดินออกมาจากป่าพร้อมรอยยิ้มกว้าง ในมือของมันถือไก่ป่าตัวใหญ่ อาหารเช้ามาแล้วโว้ย ไอ้ก่ำตะโกนบอกด้วยความดีใจ ทุกคนยิ้มตามและรีบเข้าไปหา ไอ้มีอาสาถอนขนไก่ โดยใช้น้ำร้อนที่ต้มในกระบอกไม้ไผ่ราดลงบนตัวไก่ทำให้ถอนขนได้ง่ายดาย เร็วหน่อยไอ้มี่ เราต้องรีบเดินทางต่อ พรานเขียวเร่ง ไอ้มี่รีบจัดการย่างไก่และจัดเตรียมสัมภาระอื่นๆ ส่วนวัวก็กินหญ้าและดื่มน้ำจนอิ่ม เมื่อไก่สุกหอมได้ที่ ทุกคนก็มานั่งล้อมวงกินข้าวเหนียวร้อนๆที่นึ่งในกระบอกไม้ไผ่ พร้อมกับเนื้อไก่ย่างหอมๆ เป็นอาหารเช้าที่แสนอร่อย หลังจากกินอิ่มแล้ว พวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ เส้นทางข้างหน้าเริ่มรกทึบและบรรยากาศในป่าก็ดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆก็มีเสียงโหยหวนดังแว่วมาแต่ไกลทำให้ทุกคนตกใจจนต้องหยุดเดิน แต่พรานเขียวก็สั่งให้เดินทางต่อ ฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแต่ไม่หนักมากนัก เสียงวัวร้องเป็นระยะระยะทำให้ป่าดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง พรานเขียวนั่งอยู่บนหลังเกวียน และกวาดสายตามองไปรอบๆ เขาสัมผัสได้ทันทีว่าป่าแห่งนี้อันตรายกว่าที่เคยไปมา เขาสั่งให้ทุกคนระวังตัวให้ดี พวกเขาเดินทางโดยไม่พักเป็นเวลา 6-7 ชั่วโมง ร่างกายแต่ละคนเริ่มแสดงอาการเหนื่อยล้า พรานเขียวมองหาที่พัก และตัดสินใจหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่ เขาสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันทำหน้าที่ เพื่อเตรียมตัวสำหรับค่ำคืนนี้ พวกเอ็งเอาใบตองกล้วยมาทำหลังคาบนเกวียนกันฝน หาฟืนมาเยอะๆ แล้วก็มัดวัวให้แน่น เมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็นั่งกินข้าวเย็นกันอย่างเงียบๆ และฟ้าก็ค่อยๆ มืดลงในที่สุด ค่ำคืนนั้น เสียงจิ้งหรีดร้องระงมไปทั่วทั้งป่า พวกเขากินข้าวเสร็จก็มานั่งพูดคุยและหัวเราะกันอย่างมีความสุข ก่อนจะแยกย้ายกันพักผ่อน และผลัดกันเป็นผู้เฝ้ายาม ฝนยังคงโปรยปรายลงมาเป็นละอองเล็กน้อยทำให้บรรยากาศโดยรอบหนาวเย็น ไอมี่รับหน้าที่เฝ้ายามผลแรก เขานั่งอยู่กับกองไฟที่ลุกโชน พยายามมองเข้าไปในความมืดที่โอบล้อมเอาไว้ ป่าลึกในยามค่ำคืนนั้นน่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก เสียงต่างๆ ที่เคยคุ้นหูในเวลากลางวัน ถูกแทนที่ด้วยเสียงแปลกประหลาดที่ทำให้ขนลุกซู่ ไอ้มีกำปืนในมือแน่น สายตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ทันใดนั้นเขาก็เห็นแสงอะไรบางอย่างอยู่ไกลๆส่องวูบวาบอยู่ในความมืด ไอ้มีพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า เอากูแต่หัววันเลยนะ แต่แสงนั้นก็หายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ไอ้มีเฝ้ายามจนครบกำหนดก็ปลุกไอ้ก่ำมาเปลี่ยนหน้าที่ ไอ้ก่ำนั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางความเงียบสงัด ความกลัวเริ่มเข้าครอบงำเขาอีกครั้ง เวลาผ่านไปสักพัก ป่าก็เงียบผิดปกติ ทุกเสียงที่เคยได้ยินพลันหายไปหมด ความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวทำให้ทุกอย่างยิ่งน่ากลัวยิ่งขึ้นไป ไอ้ก่ำนั่งอยู่คนเดียวด้วยความกลัว มองดูรอบๆอย่างไม่กระพริบตา เขาสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่จากในความมืดมิด
เวลาผ่านไปไม่นานนัก ความเงียบที่น่าขนลุก ก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงร้องของวัวที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว พรานเขียวที่นอนอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เขารีบมาหาไอ้ก่ำที่กำลังเฝ้ายามอยู่ ไอ้ก่ำจุดคบเพลิง พรานเขียวสั่งเสียงเข้ม ทั้งสองรีบคว้าคบเพลิงแล้วเดินสำรวจรอบบริเวณ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ทั้งคู่กลับมานั่งข้างกองไฟ แต่ป่ายังคงเงียบสงัดผิดปกติ เสียงโหยหวนที่น่ากลัวดังแว่วมาเป็นระยะระยะ ราวกับกำลังร้องต้อนรับพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรของมัน พรานเขียวรู้ทันทีว่าการเดินทางในครั้งนี้ จะไม่ธรรมดาแน่นอน จนกระทั่งกลางดึก คล้ายมีบางสิ่งกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆขบวนเกวียนของพวกเขา พรานเขียวสั่งให้กำไปปลุกไอ้มีและไอ้เสือให้เตรียมพร้อมในทันที ทันใดนั้น เสียงวัวร้องด้วยความเจ็บปวดก็ดังขึ้น ทุกคนรีบวิ่งไปดู สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนตกตะลึง วัวตัวหนึ่งกำลังถูกสัตว์ประหลาดสองตัวทำร้าย ร่างกายของพวกมันผอมบางและเป็นสีดำ ดวงตาสีแดงฉาน ลิ้นและเขี้ยวยาวน่ากลัว พวกมันดูเหมือนเป็นคู่ผัวเมียที่กำลังหิวกระหาย และเมื่อพวกมันหันมาเห็นกลุ่มของพรานเขียวก็หยุดการกระทำทันที ยิง พรานเขียวสั่งเสียงก้อง ลูกปืนหลายนัดดังสนั่นป่า ลูกปืนเหมือนจะโดนพวกมันทั้งสองตัว แต่แล้วพวกมันก็ร้องโหยหวนและหนีหายไปในมืดอย่างรวดเร็ว เป็นผีอะไรอีกวะ ไอ้หมีถามด้วยความตกใจและความกลัว ไม่รู้ แต่เราต้องระวังให้มากกว่าเดิม พรานเขียวพูดเสียงเครียด คืนนั้นไม่มีใครกล้านอนหลับอีกต่อไป ทุกคนนั่งล้อมวงรอบกองไฟที่ลุกโชนตลอดทั้งคืน โดยที่สายตาของพวกเขากวาดมองเข้าไปในความมืดที่เต็มไปด้วยอันตรายอยู่ตลอดเวลา เช้าวันใหม่แห่งความหวัง ค่ำคืนที่แสนน่ากลัวสิ้นสุดลงในที่สุด พรานเขียวสั่งให้ทุกคนช่วยกันก่อกองไฟให้ลุกโชนเพื่อขับไล่ความมืด และขับไล่ความหวาดกลัวออกจากใจ พวกเขานั่งอยู่ข้างกองไฟ สายตาจับจ้องไปรอบๆด้วยความระแวดระวัง เพราะกลัวว่าสัตว์ประหลาดจะหวนกลับมาอีกครั้ง จนในที่สุด เสียงที่พวกเขาต้องการได้ยินมากที่สุดก็ดังขึ้น ไก่ป่าพากันร้องขันเป็นสัญญาณบอกว่าใกล้รุ่งเช้าแล้ว ทุกคนรีบเตรียมข้าวของ หุงข้าวใส่กระบอกไม้ไผ่ และย่างเนื้อแห้งที่เตรียมมาเป็นเสบียง พวกเขาให้น้ำและดูอาการของวัวที่ถูกทำร้ายเมื่อคืน โชคดีที่บาดแผลไม่สาหัสมากนัก หลังจากนั้นทุกคนก็รีบกินข้าวเช้าตั้งแต่ฟ้ายังมืด พอฟ้าเริ่มสาง พวกเขาก็ออกเดินทางต่อทันที บรรยากาศในป่ายามเช้าดูสดชื่นและมีชีวิตชีวา หมอกจางๆลอยปกคลุมผืนป่า มีเพียงเสียงนกร้องและเสียงสัตว์ป่าที่ช่วยบรรเทาความกลัวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ทุกคนเดินอย่างมุ่งมั่น เท้าที่ลุยน้ำมานานเริ่มเป็นแผลผุพอง แต่ไม่มีใครบ่น ทุกคนต้อนฝูงวัวเดินตามหลังเกวียนของพรานเขียวไปอย่างไม่ย่อท้อ การเดินทางในวันนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่ได้หยุดพักเลยตั้งแต่เช้าจนเย็น แต่ก็ยังไม่พ้นจากป่าทึบแห่งนี้เสียที เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำลง พรานเขียวจึงสั่งให้ทุกคนหยุดและหาที่พักแรมที่เหมาะสม หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันทำหน้าที่เหมือนที่เคยปฏิบัติ
เมื่อความมืดเข้าปกคลุมผืนป่า เสียงแมลงต่างๆ ก็เริ่มบรรเลงเพลงยามค่ำคืนอย่างพร้อมเพรียง ทุกคนนั่งล้อมวงกินอาหารเย็นกันอย่างเงียบๆ ก่อนจะแยกย้ายกันพักผ่อน และผลัดเปลี่ยนกันเฝ้ายามเหมือนเช่นเคย แต่แล้วเสียงโหยหวนที่น่ากลัวก็ดังขึ้นอีกครั้ง พรานเขียวจึงสั่งให้ไอ้มีและไอ้เสือเฝ้ายามก่อนเพื่อความปลอดภัย จนกระทั่งกลางดึกได้เวลาเปลี่ยนเวร ไอ้ก่ำและไอ้ยอดก็มารับหน้าที่ต่อ ป่ากลับเงียบสงัดผิดปกติอีกครั้งทำให้ทุกคนรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที พรานเขียวลุกขึ้นมาสมทบกับลูกน้องทั้งสองคน ทั้งสามคนช่วยกันมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ทันใดนั้น เสียงร้องโหยหวนก็ดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันใกล้เข้ามาทุกที เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่ตัวเดียว แต่ราวกับมีเป็นสิบสิบตัว พรานเขียวสั่งให้ทุกคนลุกขึ้นเตรียมพร้อมและก่อกองไฟเพิ่มอีก3-4กองเพื่อเพิ่มแสงสว่าง มันมาแล้ว ไอ้มีพูดเสียงสั่นๆ ใจเย็นๆ พรานเขียวบอก เสียงวัวร้องด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นอีกครั้ง เสียงใบไม้แห้งถูกเหยียบดังกรอบแกรบราวกับมีบางอย่างกำลังเดินตรงมาหาพวกเขา ทุกคนจ้องมองเข้าไปในความมืดเพื่อหาต้นเสียงนั้น ทุกคนต่างกำปืนแน่นอยู่ในมือ เตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวถูกทำลายลงในที่สุด เมื่อความมืดเผยให้เห็นดวงตาสีแดงนับสิบคู่ ที่ลอยวูบวาบอยู่บนกิ่งไม้และบนพื้นดิน พวกมันกำลังกระโดดไปมาอย่างรวดเร็ว และมุ่งหน้าตรงมาที่พวกเขา ถ้ามันเข้ามาในรัศมีแสงไฟยิงได้เลย พรานเขียวสั่งเสียงหนักแน่น ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะลั่นไกปืน ทันใดนั้น สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งก็พุ่งเข้าใส่ฝูงวัว กัดเข้าที่คอของมันอย่างรุนแรง ตามมาด้วยอีก2-3ตัวที่กระโดดตาม วัวร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว ปัง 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 เสียงปืนดังขึ้นหลายนัด หนึ่งในสัตว์ประหลาดล้มลงไปกองกับพื้น พวกที่เหลือหันมามองเพื่อนของมันที่ตายไป แล้วจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยความแค้น จากนั้นก็กระโดดเข้าใส่กลุ่มของพรานเขียวทันที การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดก็เริ่มต้นขึ้น ทุกคนต้องทั้งยิงปืนและใช้มีดฟันเพื่อป้องกันตนเอง สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกระโดดเข้าใส่ไอ้ยอดและกัดเข้าที่แขนของเขาอย่างจัง ไอ้มีที่อยู่ใกล้ๆ รีบยิงปืนเข้าใส่สัตว์ประหลาดตัวนั้นอย่างรวดเร็ว มันร้องโหยหวนและล้มลงไป แต่แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พรานเขียว มันไม่ตาย ลูกปืนเราก็ใกล้จะหมดแล้ว ไอ้เสือตะโกนบอก พรานเขียวเห็นท่าไม่ดี เขารู้แล้วว่าลูกปืนธรรมดาไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้ทั้งหมด เขาตัดสินใจที่จะถอย ถอย ปล่อยวัวไว้ที่นี่ก่อน เร็วเข้า พรานเขียวสั่งเสียงหนักแน่น ทุกคนรีบถอยออกมาจากวงล้อมของสัตว์ประหลาด ทิ้งวัวที่เหลือไว้เบื้องหลัง ความมืดและเสียงร้องโหยหวนของสัตว์ประหลาดยังคงดังไปทั่วทั้งป่า พวกเขาทั้ง5คนวิ่งหนีเข้าไปในป่าที่มืดมิด ทุกคนวิ่งตามพรานเขียวเข้าไปในป่าที่มืดมิด พวกเขาล้มลุกคลุกคลานเพราะมองไม่เห็นทาง สัตว์ประหลาดบางตัวกระโดดตามมาติดๆ พวกเขาหันไปยิงสกัดเป็นระยะเพื่อหนีเอาชีวิตรอด จนกระทั่งมาเจอกอไผ่ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยหนาม แต่มีช่องเล็กๆ ที่พอจะลอดเข้าไปได้ พรานเขียวสั่งให้ทุกคนมุดเข้าไป เข้าไปในนี้ก่อน พรานเขียวตะโกน ทุกคนเรียบมุดตัวเข้าไป บางคนโดนหนามไผ่ขูดจนเป็นรอย แต่ก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยเพราะความกลัวเขาครอบงำ พวกเขานอนมอบนิ่งอยู่ในกอไผ่ สัตว์ประหลาดก็กระโดดตามมา แต่ดูเหมือนพวกมันจะมองไม่เห็นพวกเขา พวกมันเดินวนเวียนอยู่รอบๆ สักพักก็กระโดดหายไปในความมืด
ทุกคนนอนนิ่งอยู่แบบนั้นด้วยความเหนื่อยล้าจนเผลอหลับไป จนรุ่งเช้าทุกคนตื่นขึ้นมามองไปรอบๆ ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จึงค่อยๆ มุดตัวออกมา แต่คราวนี้การออกมากลับยากและเจ็บปวดกว่าตอนที่เข้าไปมาก โธ่เอ้ย ตอนเข้าไปไม่เจ็บเลย แต่ตอนออกมาทำไมเจ็บขนาดนี้วะ ไอ้หมีบ่น พรานเขียวหัวเราะ ก็คนหนีตายมันไม่รู้สึกเจ็บหรอก เมื่อออกมาได้ทุกคนมีแต่แผลถลอกที่โดนหนามไผ่ขูด พรานเขียวรีบถามอาการของไอ้ยอด ที่โดนสัตว์ประหลาดกัดเมื่อคืน เป็นอะไรมากไหม แต่โชคดีที่บาดแผลมีแค่รอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อทุกคนปลอดภัยแล้ว พวกเขาจึงรีบเดินย้อนกลับไปตามทางที่วิ่งหนีมาเมื่อคืน เพื่อจะไปดูฝูงวัวที่ทิ้งไว้
ทุกคนรีบเดินย้อนกลับไปดูวัวด้วยความหวังที่ริบหรี่ในใจ ของพรานเขียวและลูกน้องต่างรู้สึกไม่ดีเลย จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึง และเห็นวัวที่ถูกมูกไว้ยังคงอยู่ แต่มีวัวสองตัวที่ถูกทำร้ายและถูกกัดกินเครื่องในจนหมดสิ้น พวกเขาไม่มีเวลาที่จะเสียใจอีกต่อไป ทุกคนไม่รอช้ารีบออกเดินทางต่อ โดยไม่ได้กินข้าวเช้าเลย พวกเขาเดินไปหลายชั่วโมง ความเหนื่อยล้าและความหิวเริ่มกัดกินจิตใจ แต่แล้วเมื่อพวกเขาเดินขึ้นเนินสูง อายอดก็ชี้ให้เห็นบางสิ่งบางอย่าง นั่นไง หมู่บ้าน คำพูดของอายอดทำให้ทุกคนที่เคยเหนื่อยล้า กลับมีกำลังใจขึ้นมาทันที ทุกคนเร่งฝีเท้า ต้อนวัวให้เดินเร็วขึ้น จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านโคกใหญ่ หมู่บ้านโคกใหญ่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่กว่าหมู่บ้านห้วยเย็นมาก ผู้คนมากมายมาค้าขายกันอยู่ที่นี่ มีสิ่งของแปลกตามากมายที่มาจากต่างถิ่น เมื่อพวกเขามาถึง ชาวบ้านบางคนก็เข้ามาถาม เอาวัวมาขายเหรอ พรานเขียวตอบ ใช่ ชาวบ้านก็ชี้ทางไปยังลานกลางหมู่บ้าน ที่นั่นเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้ามากมาย ผู้คนยืนเลือกซื้อของกันอย่างคึกคัก และเมื่อพวกเขาเห็นกลุ่มของพรานเขียว ทุกคนก็หันมามองด้วยความสนใจ เมื่อมาถึงหมู่บ้านโคกใหญ่ ทุกคนต่างให้ความสนใจกับฝูงวัวของพวกเขาอย่างมาก และไม่นาน วัวทั้ง 26 ตัวก็ถูกขายออกไปจนหมด เหลือเพียงวัว2ตัวที่ใช้สำหรับลากเกวียนเท่านั้น หลังจากขายวัวเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็มานั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้ ทันใดนั้นพ่อค้าต่างถิ่นคนหนึ่งก็เดินเข้ามานั่งร่วมวงสนทนา พวกเจ้ามาจากหมู่บ้านไหนพ่อค้าถาม หมู่บ้านหนองใหญ่ ทำไมไม่เอาวัวมาเยอะกว่านี้ล่ะ ราคาที่นี่ดีกว่าที่อื่นตั้งเยอะ พ่อค้าพูดขึ้นด้วยความแปลกใจ อายอดแทรกขึ้นทันควัน พวกข้าไม่ตายกลางป่าก็บุญแล้วลุง เมื่อคืนเจออะไรก็ไม่รู้ กัดแขนข้าหนีเอาชีวิตเกือบไม่รอด พ่อค้าหัวเราะ ข้าก็เคยไปซื้อวัวที่นั่นนะ แต่ก็เจออันตรายมากมายเหมือนกัน เพราะอย่างนี้แหละข้าเลยไม่กล้าไปอีกเลย พวกเองนี่ถือว่าเก่งพอตัวนะ ทุกคนพากันหัวเราะอย่างโล่งใจ
คืนนั้นพวกเขาตัดสินใจพักแรมที่หมู่บ้านโคกใหญ่ และใช้เวลาที่เหลือในการซื้อสิ่งของจำเป็นมาบรรทุกไว้บนเกวียน ก่อนจะแยกย้ายกันพักผ่อน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ รุ่งเช้าของวันใหม่ ทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น กินข้าวเช้าเสร็จก็รีบออกเดินทางกลับทันที การเดินทางในครั้งนี้ดูง่ายกว่าขามามาก พวกเขาทั้ง5คนนั่งอยู่บนเกวียน พรานเขียวทำหน้าที่บังคับวัวที่ลากเกวียนนำหน้าไป ทุกคนรู้สึกสบายใจที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายในป่าอีกต่อไป และโดยที่พวกเขาจำเส้นทางได้ดี การเดินทางจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว เพียงแค่วันเดียว พวกเขาก็เดินทางพ้นจากป่าทึบนั้นมาได้สำเร็จ และตัดสินใจพักแรมในป่าโล่งๆที่ไร้เงาอันน่ากลัว คืนนั้นผ่านไปด้วยดี ไม่มีเรื่องราวใด ๆ ที่ต้องหวาดกลัวอีกต่อไป จนในที่สุดทุกคนก็เดินทางกลับมาถึงหมู่บ้านหนองใหญ่ได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับเกวียนที่เต็มไปด้วยสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เรื่องราวการเดินทางอันยาวนานของพรานเขียวและลูกน้องได้สิ้นสุดลงแล้ว พวกเขากลายเป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญของหมู่บ้านหนองใหญ่ และนำความหวังมาสู่ชาวบ้านทุกคน